สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องบาลากี2565ทุกท่านทุกคนนะครับผม เอาละครับวันนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่านะครับผมกับแนวทางตัวเลขนะครับ สำหรับวันนี้กับวัน ที่ 7 นะครับ วันที่ 7 เดือนพฤษภาคม 2568 นะครับ ตรงกับวันพุธ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นแนวทางของลาวพัฒนานะครับ เป็นแนวทางของลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 7 ของมื้อนี้นะครับผมมาสายแน่ได้พี่น้อง แต่ว่ากมาเนาะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาก็มีคนโชว์คนหมาในบ่พี่น้องคนโชว์คนหมาเนาะครับ เอาละครับก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของงวดวันที่ 7 นี่นะครับผมของมื้อนี้เนาะก็มาเบิ่งสรุปนะครับ มาเบิ่งสรุปไว้เป็นแนวทางนะครับผม สรุปของวันที่ 5 นะครับไว้เป็นแนวทางของมื้อนี้นะครับผม สำหรับลาวพัฒนางวดวันที่5นะครับสำหรับลาวพัฒนางวดวันที่ 5 เดือนพฤษภาคมนะครับ ที่ผ่านมานะครับ เลขที่ออก 816279 นะครับ 816279 2 3ตัวบนออกนะครับ3ตัวบนออก279 2ตัวล่างออก 62 ส่วนทางสปป.ลาวก็81นะครับ ทางสปป.ลาวทางอุบลนะครับ ออก81นะครับผม เป็นยังไงในพี่น้องมีคนโชว์คนหมาได้ไหมครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับผม เลขในตารางนะครับ แตก3ตัวเด้อพี่น้อง เลขในตารางนี่แตก3ตัวนะครับ ก็279นะครับ279นะครับ แตก3ตัวนะครับ ส่วน ตัวรูดนะครับ ตัวรูดนี่รุดนะพี่น้อง ให้4กับ5นะครับรุดไปนะครับ ตัวเก่งสมัยที่4กับ5แต่ว่ารุดนะครับ ส่วน ตัวเจาะนะครับ ชุดเจาะก็79นะครับมาเขียนที่หลังนะครับผม79นะครับผม ให้2 4กับ2 5นะครับ ออก2 6กลางนะครับ62ลางนะครับ ออก62ลางนะครับ เสียดไปนะครับสำหรับเลขลางนะครับ ส่วนตัวบนนะครับ79ตรงๆนะครับ79ตรงๆด้วยพี่น้อง ส่วนตัวกันเนี่ยเข่าที่18นะครับ เข่า18ส่วนตัวกันเข้าที่18นะครับ เข้าที่ เลขอุบลนะครับ เลขสปป.ลาวนะครับ18เข้าตัวกันนะครับ ในตารางนี่เกือบแตก6ตัวนะครับ ผิด ลด6ตัวเดียวนะครับผมถ้า6มานี่แตก6ตัวนะครับ เสียดายมากนะครับผม6ตัวเกือบแตก ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยนี่ลดนะพี่น้องให้7 8 9นะครับลดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับก็ มีคนโชคคนหมานบ่พี่น้อง ก็ดีใจครับท่านที่โชคดีนะครับที่โชคที่หมานนะครับผมก็ดีใจน้ำนะครับส่วนท่านที่ยังไม่โชคนะครับเดี๋ยวมาตามกันต่อมื้อนี้เด้อพี่น้องมาตามกันต่อมื้อนี้ครับ มื้อนี้มี เฮแน่นอนนะครับผมเอาไปตามกันเลยครับ สำหรับลาวพัฒนางวดวันที่7 พ.ค.นะครับ ปี68นะครับ เลขในตารางนะครับเลขในตารางก็มี3 4 5 1 7 8 9นะครับ3 4 5 1 7 8 9นะครับ อันนี้ เลขในตารางไผ มักนะครับผมก็ไผมักจับตัวเองและได้ตัวเองนะครับผมจับกันเองได้นะครับผม สำหรับเลขในตารางนะครับ3 4 5 1 7 8 9นะครับตัวที่เน้นก็คือ3 4 1 7 9นะครับ3 4 1 7 9 8ก็ระวังนะครับ8ระวังนะครับ8เลือกพี่น้อง แต่ตอนนี้เก่ากำลังไหลนะครับเก่ากำลังไหลนะครับผม8ก็ต้องระวังแน่นะครับ ส่วนตัวรูดนะครับ3กับ4นะพี่น้อง3กับ4คิดว่าเน้นตัวใดวะเต้ครับบ่เน้นนะครับเพราะว่า3กับ4มีสิทธิ์มาพอๆกันนะครับ ไม่3ก็4มานะครับ คิดว่านะครับ แต่ว่าถ้ามักตัวใดถามว่าแอดมักตัวใดนะครับแอดก็มัก4นะครับเพราะว่า4เป็นเลขที่มาดูที่สุดนะครับมาบ่อยที่สุดนะครับผม แต่เลข3กับบ่มานานแล้วนะครับบ่มาโดนแล้วเด้อพี่น้องก็อย่าประมาทนะครับก็มีสิทธิ์มาเหมือนกันนะครับสำหรับเลข3นะครับ ส่วนตัวเจาะจับคู่นะครับก็9 1 7 1 3 4 7 4 9 3 7 3 9 4 7 9ส่วนตัวเน้นนะครับตัวเน้นเด้อพี่น้อง93 94นะครับ หลายตัวแน่นะครับงวดนี้ ตัวเน้นนะครับ 91 71 34 74 93 73 94 79 97นะครับ อันนี้คือ ชุด เน้นบนนะครับชุดเน้นนะครับชุดเน้นมันเน้นบนนะครับชุดเน้นนะครับบนล่างนะครับ แต่ว่าเน้นมากๆนะครับที่แอดคือว่าน่าจะเข้าวินนะครับก็คือ 91 71 34 74 93 94นะครับ เอาประมาณนี้นะครับ6ชุดนะครับที่เน้นๆนะครับผม ไปมักตัวใดก็ จับกันเองได้นะครับจับกันเองได้นะครับผม หรือมักจะจับคู่ให้ก็จับในตารางนะครับ ในตารางนี้น่าจะ เดินต่อนะครับน่าจะเดินต่อนะครับ ส่วนหลักส่วนตัวกันนะครับส่วนตัวกันก็3154แล้วก็53นะครับ3154 53หลักร้อยนะครับหลักร้อย ก็คือ7914นะครับ7914นะครับ หลักร้อย7914แอดมักตัวใดวะตีก็มัก1ครับมัก1มัก9เอ้ยมัก1มัก7นะครับ ชอบ1และชอบ7นะครับสำหรับหลักร้อยนะครับ งวดในหลักร้อยว่าน่าจะพลาดนะครับน่าจะมานะครับผม ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวก็1 3 4 9 3 4 7 3 4แล้วก็1 5 4นะครับ4ตัวก็มาคู่ฝากมาคู่หนึ่งนะครับฝากมาคู่หนึ่งก็คือ7134นะครับ7134เอากับประมาณนี้ครับผมสำหรับแนวทาง ลาวพัฒนางวดประจำวันที่7นะครับกับประมาณนี้นะครับผมไก่ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับผม ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับแอดกับบ่ฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะครับผมก็ทำมาตามสูตรคำนวณนะครับผม ทำมาเป็นสูตรคำตามสูตรคำนวณนะครับผมทำเฮ็ดมาเป็นแนวทางนะครับเฮ็ดมาเป็นแนวทางให้กับ FC เท่านั้นนะครับผม ไผมักอาจจะไผขัดกระพานเด้อพี่น้องบ่มักก็เบิ่งพวกความบันเทิงนะครับผม สุดท้ายท้ายสุดนี่ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับผมโชคหมานนำด้วยถูกหวยนำกันนะครับ ไปเฮงๆปังๆกันนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ มักถ้าชอบนะครับก็ขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะครับ ก็จะได้มีกำลัง ใจนะครับกำลังใจเฮ็ด YouTube ต่อนะครับผม ลงคลิปต่อไปนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ